บ่กล้าปัก
สิปักอยู่ติ
บ่กล้าปัก
บ่ต้องปักดอก <chuckles>
เออบ่กล้าปัก เพราะว่า
เมื่อกี้คนเกือบ 2,000 กี่นาที
กลัวมันมี อันนั้นอันนี้
ไอ้โทรศัพท์ไอ้บ้านน่ะมันร้อนปึ๊บมันตัดเลยค่ะ
เออ
iPhone เป็นอย่างงี้เกือบทุกรุ่นนะ แต่ว่าของหนูมันจะเป็น14 Pro เนาะมันก็จะ
มันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่ง น่าจะโนเกีย น่าจะเกียร์โฟร์วินอ๋อ
เกียร์โฟร์วิน
ก็ว่าอยู่ห่าแดกดาก
เบียร์เกินบาทบาทเกินร้อยนะ แต่ว่าที่แรกคิดว่าสิเฮ็ดช่องให้เลาแต่ว่าถ่ายด้วยกันนี่แหละทุกคนถ้ามัน
แม่นมันจั่งได้ทุกมุม แล้วก็ได้ช่องเดียวไปเลยนะครับ
แม่นค่ะ
ใจเกินร้อยทัวร์กทมเจอกันครับ
แม่น แต่ถ้าแกจะไลฟ์แกก็ไลฟ์ได้นะถ้าแกจะไลฟ์ด้วยดนตรีอะไรก็ได้แต่ว่าหนูอะจะไลฟ์เฟซอยู่แล้ว
เสียงหัวเราะสดใส รอยยิ้มสดใสค่ะลูก ขอบคุณครับป๊าด3นาทีโอ้5นาทีพี่น้องก็เบิ่ง700กว่าแล้ว
ติดตามตลอดจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนครับ ติดตามรับชม
น้องเบียร์ทำหน้าที่อะไรตอนนี้ก็เป็น ไทย YouTube เล่นนี่แหละค่ะพี่น้อง
ไทยเราก็ตอนนี้ก็คือเราถ่าย YouTube ทั้งสองเลย ใส่บัญชีเป็นตัวหนังสือก็ได้
บ่แม่นหยังเดะ ที่หนูบ่ปักญ้อนว่าหนูบ่มีหยังเฮ็ดให้ FC เบิ่ง มีแต่เว้าแหมพี่น้องบ่ต้องดอก
อืมๆแม่นๆ
ไม่เป็นไรนะคะ
แม่นาขอเลขบัญชีลูก กดดันกันอีกแล้ว <laughs>
แม่ไม่เป็นไรค่ะแม่นะคะ
เออกดดันกัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากโอนให้หนูอยู่เพิ่นทักมาหลังบ้านอยู่หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าหนูอะไม่ได้ขึ้นเวทีก็ไม่ต้องโอนก็ได้ให้แต่กำลังใจก็พอหนูก็บอกเพิ่นจั่งซี้อยู่นะคะเพราะว่าหนู
แม่นๆ อืมๆแล้วมื้อใดไปขึ้นร้านจั่งว่ากันเนาะ
แม่นค่ะ
วันไหนไปขึ้นเวทีค่อยว่ากัน นะครับ
พี่น้องเพลงให้ฟังเนาะ
อืม มันจั่งมีหยังแลกกันนะมันแบบว่า บ่อยากเอาแบบซื่อๆนะ
แม่นค่ะ ถ้าหนูเอาแบบมาเว้าจั่งซี้เจ้าโอนให้ข้อยโลดอันหนูก็จะแบบว่าจั่งใดมันรู้สึกว่ามัน
<chuckles>
สิรู้สึกจั่งใดล่ะพี่น้องมันบ่ได้เฮ็ดหยังให้
เออมัน
บ่ได้มีผลงานอิหยังให้
แม่นๆบ่ได้มีแม่นใช่
เขาเจ้าเบิ่งเนาะ แม่นค่ะ
มันไม่มีผลงานน่ะ
ก็คือแบบมาทักทายซื่อๆเพราะว่าลองไลฟ์เบิ่งเดะหนูบ่รู้ว่ามันไลฟ์ได้หรือบ่ได้
ตอนนี้ก็คือ แม่นมาทักทาย มาลองไลฟ์สดคือมาเบิ่งอั่นพี่น้องมาบอกข่าวว่าเออเราจะไป หมอลำวงนี้วงนี้นะ ให้พ่อๆแม่ๆได้เข้าไปติดตามลูกเต้านะครับ จะติดตามครับขอบคุณครับน้องเบียร์ไป ร้องไปรำไปเต้น เป่าแซกร้องเพลงพะนะ
คือเก่าบ่ อาจจะบ่รู้ค่ะพี่น้องเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดอันนั้นล่ะ <chuckles>
แต่ว่า คือบอสบอยเลาก็เป็นคนที่เว้าง่าย
เห็นไประเบียบนึกว่าจะ
ที่เออๆๆเดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังที่พวกผมไประเบียบอะ
บ่ค่ะพี่น้อง
ผมไม่ได้ไปขึ้นระเบียบนะก็คือ อาจารย์เงาะเนี่ยเพิ่นเป็น หัวหน้านักดนตรีก็คือเป็นคนที่ทำฟอร์มดนตรี 3วง เพิ่นทำฟอร์มดนตรี3วงนะครับ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อย หมอลำระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับ3วง แล้วทีนี้มื้อนั้นเป็นหยังคือต้องไประเบียบ เพราะว่าอาจารย์เงาะแกไปดูงานที่ระเบียบพอดี ก็เลยได้นัดกันไปหม้องนั้นนะครับ ผมก็เลยได้ทำการโพสต์ลงโซเชียลช่องแอปฟ้านะครับ ช่องฟ้าบ้านฟ้านะครับ นั่นล่ะเอิ้นถูกแล้วล่ะ
แอปฟ้าบ้านฟ้าเฟซบุ๊ก
บ้านฟ้านะครับ ก็เลยไปคุยงานอยู่นั่นล่ะกับน้องเบียร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็คือเพิ่นคุยกับพี่บอยมาแล้วล่ะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดแบบใดยังไง
แม่นค่ะ
ก็เพิ่นบ่ได้ซีเรียสดอกเรื่องอะไรพวกเนี้ย ก็คือเขาอยากได้บุคลากรนั่นแหละ ความหมายเนาะ ทุกคณะนั่นแหละนะครับ
ที่แรกผอ.เลาก็ถามอยู่เดะว่าสิไปวงใด เพราะว่ามันมีอยู่สองวงระเบียบกับใจเกินร้อย แต่ว่าเพิ่นบอกว่าอยากให้ไปใจเกินร้อยเพราะว่ามันก็ขาด
อาๆๆๆใชๆๆ
แม่นค่ะ เพราะว่าตอ่นนั้นที่เพิ่นคุยอยู่หลังร้าน
จริงอันนี้แม่นๆๆลืม
เพิ่นว่าสิไปวงใดมันมีอยู่สองวงระเบียบกับใจเกินร้อยมันขาดทั้งสองเลยแกบอกเงี้ย
ใช่ๆ
ก็คือหรือว่าจะไปๆมาๆก็ได้จั่งซี้แหมแต่ว่าเลาบอกว่าเลาก็อยากให้ไปใจเกินร้อยล่ะ
อา เออๆ
แม่นค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นมักคนขยันเดะเพิ่นเว้าประมาณนี้ล่ะค่ะเพิ่นมักคนขยันเดะอย่างหมู่โตนี่ก็
เออถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้นะเออใช่ๆแม่น
ขยัน แม่นค่ะเพิ่นเว้าประมาณนี้ล่ะแม่นค่ะ เพราะว่าวันนั้นหนูจื่อได้อยู่หนูก็ทั้งไห้ทั้งฟังเลาอยู่ <laughs> อยู่หลังร้านนั่นจื่อได้บ่
เออๆแม่น วันนั้นน้อง เอ่ออ๋อไอ้ที่เราไปขอนแก่นมื้อนั้น
แม่นก็เว้านำแบบว่าเพิ่นก็เว้าประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็เลย
ใจเกินร้อยสรุปแล้วขึ้นวงใจเกินร้อยครับพ่อๆแม่ๆครับผม
นี่พูดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟังแม่นค่ะ
เออนี่คือเว้าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟังซื่อๆ
แม่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิไปลองถามเบิ่งว่าจั่งใดอิหยังจั่งใดให้บ่จั่งซี้นะ
ครับขอบคุณกำลังใจสู่ผู้ซุคนครับ อันอิหยังเกาะไอ้เบียร์ก็เทิงไห้เทิงร้องตาปูดตาโปไปนำบ่
แม่นค่ะเพิ่นก็เลยว่าคัน
<laughs>
เพราะว่าพ่อเลาก็อยากให้เฮ็ดงานนำกันเนาะเว้าฮอดว่าแม่นค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าเนี่ยหนูน่ะน่าจะลองแยกกันดูแต่ว่าพี่บาสแกก็ไม่อยากแยกหรอกอะไรเงี้ยมันอาจจะยากกว่าเก่าเลาว่า
ใช่ๆ ยากเชื่อนี่มันจะวุ่นวายเชื่อเพราะว่าผมเคยเห็นแล้ว
เพราะว่าหนูก็ท่ารับสายทางอีกทางหนึ่งอยู่จั่งซี้นะ
เห็นหลายแล้ว อืมมันบ่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับอย่างน้อยเนาะมันทางเลือกมันก็มีให้เราเฮ็ดหลายอย่างเพราะว่าหมอลำเราอาจจะพอไว้ก็ได้จั่งซี้แหม
แม่น
ใช่ไหมล่ะเราอาจจะไปทำงานแบบ
ที่แรกว่าสิ แม่น
ที่เราเคยทำที่อยู่กรุงเทพอะ
ถ้า ถ้าเพิ่นให้โอกาสอีกเทื่อหนึ่งก็จะลองเบิ่งอีกสักตั้งค่ะพี่น้องนะคะ
อืม
ในทางสายรำ
แม่น
ถ้ามันไม่เหมาะกับเราจริงๆแล้วค่อยว่ากันใหม่นะคะพี่น้องก็ลองเบิ่งก่อน
แม่น เราก็จั่งแม่นถูกต้องก็คือเป็น เอาให้มันสุด อืม
ไหนๆมันก็ได้ย่างก้าวเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องคำว่าหมอลำนะคะ
ใช่ๆๆ
มันก็เลยแบบลองดูนะเบียร์ลองดูอีกสักตั้งบอกเจ้าของสิ
เออ
เฮ้ยมึงลองเบิ่งแหน่นะจั่งซี้นะ
พอหลังจากนั้นแล้วปุ๊บเราหรือว่ามันจะเป็นยังไง
เพราะว่าหนูน่ะ สั่งร้านตัดชุดหมอลำไว้แล้ว แล้วหนูก็มัดจำไว้แล้วประมาณ5,000นี่แหละ
อืม
ถ้าสิยกเลิกมันก็ เราก็มัดจำไปแล้วแหมพี่น้อง
อืม
เราก็เลยงั้นพี่หนูขอพี่อย่าเพิ่งตัดชุดให้หนูนะหนูอาจจะตัดชุดยาวอะไรประมาณนี้ก็บอกเพิ่นไว้จั่งซี้นะเพิ่นก็ถามแบบหนูอยากได้แบบไหนอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ย
เออๆๆอืมๆ อา
แต่คำว่าตัดชุดยาวมันก็ต้องราคามันก็ต้องอัปขึ้นแม่นค่ะก็เลยบ่เป็นหยังก็เลยบอกเพิ่นว่า
เพิ่ม เพิ่มขึ้น
พี่หนูยังไม่ได้ทำงานนะพี่อย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูมาบอกอีกทีหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นไว้จั่งซั้นนะคะเพราะว่าถ้าเราบ่บอกปึ๊บเพิ่นตัดไปนี่มันแก้ยากเลยเดะค่ะพี่น้อง
ๆใช่ๆ
ชุดเพชรมันบ่ได้ง่ายจั่งซี้นะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าชุดก็สั่งตัดไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง
เอา ถ้าเป็น
มงกุฎ
ขาสั้นเท่าใด เออ
อย่างชุดสั้นค่ะพี่น้องเฉพาะโครงน่ะ 6,500
เฉพาะ นี่เฉพาะโครง6,500
แม่นค่ะอันนี้ยังไม่รวมพวกขนพวกอะไรถ้าเพิ่มขนมาอีกก็จะได้เพิ่มอีกอะไร
เออๆๆ Accessory
แม่นค่ะแต่ถ้าเป็นชุดเปล่าๆอะ
<laughs>
6,000 ถึง 6,500 อาจสิมีบางร้านที่แบบว่าลายบ่หลาย
อา
ลายบ่หลายแต่ว่ารายละเอียดงานก็จะบ่เนียบ
อืมๆๆ
นะคะอาจจะอยู่ที่5,000แต่ว่ามันก็จะคือว่าล่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้
อา ลายไม่ขนาดลายบ่เนียบยัง 5,000นะพี่น้องนะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่เผื่อผ้าให้เราเวลาเราอ้วนขึ้นหรือว่าจ่อยลงเดะ
อืม เพิ่นบ่เผื่อผ้า
มันก็จะแก้บ่ได้แม่นค่ะเพราะว่าหนูเคยตัดมาแล้วมันแก้บ่ได้
อืม นะครับก็ประมาณนี้ล่ะ
จริงๆมือไม้หนูจะอ่อนหรือจะแข็งต้องอยู่ที่ FC มาเบิ่งหลังร้านนะคะเพราะว่าบางเทื่อหนูไหว้เขาเจ้าก็บ่เห็น หนูบ่แม่นคนแหกปากเอิ้นคนแหมหนูสิว่าจั่งใดล่ะบางเทื่อหนูก็ไหว้แล้วหนูแค่ว่าเออไหว้แล้วก็แล้วไปเลยจั่งซี้นะ
เจ้าแนมเห็นบ่ติ
แม่นอยู่สิว่าคนสิแนมเห็นหรือบ่เห็นนั่นน่ะหนูบ่รู้หนูรู้แต่ว่าหนูไหว้แล้วก็คือจบจั่งซี้
ใช่ บางคนบางคนสงสัยว่าอ้าวตัดชุดมาแล้วทำไม มันไม่เสร็จเลยเหรอหรือว่าต้องมาอะไรอีก ก็คือต้องมาติดเพชรอีก
แม่นค่ะเพชร
ต้องมาใส่ขนอีกต้องมาผู้ใดอยากเพิ่มอะไรเข้ามาใช่ไหม
แล้วชุดอิหยังก็